เช้าวันนี้ยายขอนำภาพตั้งแต่ตอนตีห้าเลยค่ะ มาฝากผู้ชมทุกท่านเลย ยายตั้งกล้องไว้เพื่อที่จะดูบรรยากาศว่า ตอนเช้าเช้าตีห้าแบบนี้ท้องฟ้าสวยๆแบบที่ให้ชมกันแล้ว สวยงามมากๆเลยใช่ไหมท่านผู้ชม แต่คลิปนี้จะไม่มีเสียงดนตรีนะคะ มีแต่เสียงธรรมชาติ ยุงงี้ นกงี้ แมลงงี้ อ่า ทุกคนมารับชมกับยายนะ ปลาแมงแพนด้ามีบุญ อยู่นี่ครับ เด็กๆครับ มานี่ครับ แสงอาทิตย์ที่เริ่มจะโผล่พ้นขึ้นมาจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก ส่องมากระทบกับต้นไม้ที่อยู่ในสวนของเรา ยังเห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม เงาของยายที่ฉีดน้ำรดต้นไม้ก็ดูดำไปด้วย ยายต้องเดินไปเรียกเด็กๆ เพื่อที่จะดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
กันอยู่นั่นน่ะ ลูกเหรอไอ้อ้วนนอนขวางเลยเหรอ นอนนอนนอนไปไหนไปไหนไปไหน อ๋อฮะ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  อ๋อฮะอ๋อฮะเนี่ยดูกล้องดู ไหนถ่ายรูปกับยายหน่อยอ่ะ ถ่ายรูป action กับยายหน่อย ได้มาถ่ายรูปกับยายมาแล้ว ได้ดีใจ ได้ดีใจอย่าดุได้สิให้ด้าถ่ายด้วย ถ่ายด้วยกันเออถ่ายด้วยกันเห็นไหมถ่ายกับยายสามตัวเนี่ยเราสามตัวเลย เราสามตัวกับยายหนึ่งตัว มาแล้วยายตัวที่สามกำลังมาวิ่งใหญ่แล้ว วิ่งใหญ่แล้วตัวนั้นวิ่งใหญ่แล้ว อ้วนมาตรงนี้อ้วน อย่าดุกันนะเล่นด้วยกันนะมา มาไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมามามานี่ให้น้องเล่นด้วยน้องก็อยากเล่นมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเลยเหรอลูกเหรอนั่งลงดีกว่านั่งลงคุยกันนั่งลงนั่งลง นั่งลงคุยกันเนี่ยไอ้สามตัวมาโอ้โหเรียงจะจะเลยแถวนี้ พี่อุ่นจัดการอุ่นจัดการให้หน่อยเร็ววันนอนวันลุกขึ้นเร็ว วันลุกขึ้นเลยยายอุ้มหน่อยยายอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย ไปสวนกันเร็ววิ่ง มาเร็วมา โอ้โหแมนเป็นเด็กดีนะเนี่ย แมนเด็กดีเหรอแมนหันหน้าไปดูกล้องด้วยดูกว่านู่นดูกล้องดูกล้องโอ้
โอ้ เจ้านกกระเต็นมาเยี่ยมส่งเสียงทักทายแต่เช้าเลย
ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องเลย นี่เลย ใช่ไหมครับ ไม่กัดเหรอลูกไม่กัดครับ แม่นครับเห็นไหมนะ เห็นไหมเอามาใกล้ๆนะ น้ำลายเต็มตัวยายแล้ว ถ้าขึ้นกระเล้งจับพี่บุญหน่อย
ไปสนามกันเลยไป
ขอมือขอมือสวยๆ
นู่นไปเล่นสนามกันเร็วสว่างแล้วสวยๆเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนลมแล้วตามมาแมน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 ตรงนี้แมนมาเออแมนน่ารักอ่ะเอามาเร็ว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  เอาพี่บุญมายกตัวหน่อยลูกพี่บุญยกตัวให้พี่บุญยกตัวหน่อย ให้พี่บุญยกตัวหน่อยพี่บุญบอกไม่เอาละไม่เอาละเด็กเด็ก เด็กๆชอบงอแง พอแล้วได้ยายไม่เล่นกับด้าแล้ว ยายยายไม่ชอบเด็กหวง ยายไม่ชอบเด็กหวงด้า ยายไม่เล่นด้วยแล้ว อ่ามาดูมาดูค่าไฟเดือนนี้ ค่าไฟเดือนนี้กี่บาทนะเปิดพัดลมทุกวันอ่ะดูค่าไฟให้ยายสิค่าไฟเท่าไหร่นะอ่านสิมาเลยสามตัวมาดูค่าไฟกันเลย
นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ยายนำมาให้ชมกัน ตั้งแต่เวลายังไม่สว่างจนตอนนี้ฟ้าสางดีแล้วค่ะ